เอ้ยกะคิดอยากมีใไม่แต่เอ,อ,ยเอ,อยเ้ยอกะอยู่เพียรเนาะว่ามีของช่วยนะจะจะหาจังใดน,นะจัได้อยู่ไปก่อนเนาะใช่ปะแล้ว้ลลอยู่ไปก่อนสามดวงแขนตาหญ่านนะแม่แมนแ <คา S 2> มนกาบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง กันเบิร์ดสู่ขู่สู่คนพี่น้องเลยเพราะว่าสิเป็นพี่น้องพังไทยแนะพังดาวเนาะต่างประเทศบาทุนกับยินดีต้อนรับกับเขาสู่ซองบาทุนชาแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยมาเจอกับบาทุนเมื่อนี้กับบาตูนกับสิภาคพีพ่อน้องไปาทางครอบครัวของเสาพงเพป็นพี่น้องเลยก็คือเสียเอาเครื่องคลองไปมอบให้ทางครอบครัวของเสาพงเพป็นพี่น้องเลยกับ ทางผู้ใหญ่เจรีของอวอาคำเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยก็ด้มีโอกาสเอามามอบเครื่องมอบของให้อากับวอลคำเพิ่นออ uh, พี่น้องเลยก็คือจะเอาไปทั้งครอบครัวของอาเอ้ยผงเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวเขาอาไปเบิง่งไปชมน้ำกันเนาะว่าเพิ่นสิอยู่บ่พี่น้ <Yeah. S 2> นองเลยและกัเครื่องน,นี้ทางบริตูนกับบุหูบอกว่า uh, มีอย่างนี้พี่น้องเลยเพิ่นผากมาหอดน่ะไปเอาเมื่อเช้านี่แหละพี่น้องเลยก็เลยไปฮับมาแล้วก็ เอามาหมาะไปเลยพี่น้องเลยทางวัตุลเราเบาค้ำกับยมฤกแกะเบิ่งเลยพี่น้องว่าเป็นยังไงพี่น้องเลยเดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้ำขันเนาะพี่น้องว่าเป็นยังไงพี่น้องเลยไปพี่น้องพเลยเดี๋ยวบัตูลสีผ้าอ่าพี่ผ้าน้องไปเบิ่งเครื่องของเนาะว่ามีอย่างแนี่พี่น้องเลยทางวัตูลก็ได้ไปครับเอากรบเป๋าคำใส่ผู้ทองมาเมื่อเช้านี่แหละพี่น้องแต่กับโบ้หูว่ามันคืออย่างพี่น้องเลย บอกคำจักเราเห็ดอย่างนังก้กูยสบายดีบอกคำโดยมีอย่างนี้บอกคำนี่นะโดยโดยโดยรุ่นพ้อมกันเนาะเนาะว่ามีอย่างน่นอบอกคำไปนองเดี๋ยวเข้าไปรุ่นเบิ้งน้ำกันกับเอ้เพิ่นไปนอไยไป อ่พี่น้องเลยเดี๋ยววัตุนกะสิพาพีพะน,น้องไปอโอลลมขึ้นมาชาวาผมเพันพี่น้องเลยว่าเป็นอย่งไรเนาะว่าเรากะทงางวัตุนกะยังบุกเคยมาจากเถื่อกะเป็นครั้งแรกของวัตุนเองเดี๋ยวสิพาพีพะน,น้องอ่าไปทำไทยทักไทยทั้งสาวผงพันเนาะพี่น้องเลยมาหอดเป็นที่เฮียมอยพี่น้องเลยอยู่บะนาะบ้านนี่ อยู body, ah, ่บอดีอาสบายดีโดยอาสันคือลมเท่นี่บ่ค่นเลยเนาะโอ้ยน้องเลยอากาศแปรพรวนได้เหมือนี้พี่น้องเลยมื่อวานนี่ยไปร่มไปไหนเนาะมื่อวาสเนาะมาเมื่อนี้ก็ว่าล่มคักดเท่เหมือนเนาะจ้มพี่น้องเลยเบิ่งเคื่อนจนจีปิ้นพี่น้องเลยโอ้ยกินข้าวเที่ยงกันยังเหมือนนี่ ยังพนได้กินบ่มาตอนมึงนึงนี่คือว่าบ่อไรอยู่ไปใช่ไหมไปขุดขุมมันนาลุงไปขุดมันขุดขุมมันขุดขุมมันชิลูกมันบ่อ๋อโดยโดยลุงพคนจ้างนะเฮ้ยโอ้โหอ๋อโดยโดยคนจ้างแบบได้น่ะขุมละพันขุมละพันกีบอือโดยโดยลูกบ่อนี่น่ะอือสบายดีรู้แล่ะ โดยเธอมาจะใช่เหนอมาจะเล่นกปีแล้วหนิหาปีแล้วหาปีแล้วอเภอตะมวนมีมีลูกจากคนสคนไปไซบอทเด้นฮาดินดิผู้ใหญ่บ่หน่หรือว่าอย่างเนี้คนที่สามในหําในเฮียนบ่ เฮียนแล้วเนาะเฮียนสามคนยังผู้น้อยผู้น้อยก็ไปดิบหนีบอนนะโดยโดยเฮียนนอดพอได้ไหมอ้ะอายกับห้องปอหาผู้หนึ่งกับห้องปอซี่ผูหนึ่งกับห้องปอเนื้ออ๋อโดยโดยโอ้ได้หำได้เฮียนแล้วเนาะนั่ห้องพอได้นะอ่าพอได้ก็พอพอเคียนพอเคียนพอเคียน อย่างนั่แบบนี้น้องห้องผัเกียนบ้านนี่ก็คือห้องผัวนึงนี่บ <ak> <c oughs> okay. ่ะอ๋อทางโมตุนกับผัวู่พี่น้องเลยโอ้ยโมแลนี่เนาะขออนุญาตถามเลยเด้อการทางโมตุนกับผเคยมาจักเชื่อพี่น้องเลยก็ที่ได้ถามพระพี่พระน้องถามไปน้ำกันเนาะพี่น้องเลยว่าเรื่องครอบครัวของเพื่อนนี่แหละเป็นยังไงมาจังไงถึงว่าได้พระยาห้างกันเนาะก็คือ อ่าคเป็นคนบ้านเดียวกันอ่บคนบ้านมาตุนบ่ออ๋อคนบ้านเดียวมาตูนบ่อเนาะเอากันมาได้ปีเดีวเอากันได้สี่ปีปลายสี่ห้าปีได้ลูกนุ่กันสองคนอ๋อมีไงสองคั่มีสองคอ๋อวแรกกั คนเลขในคนลูกสองคนคนที่สองนี่ใชคนที่สองก็ได้สองคือกันโดยโคนที่สองนี่คนบ้านเดียวกันอีกบ่บดีกบ้านเดียวบ้านเดียวกันบ้เดียวกันบ้าเลยวกันาดยโกนาดยัาดยังบานั้านยกันานกันนี่กัเพิ่นกับ้าเอาเา้าเกันาเ้านาบ้เีบดยเดยนดีย้ย้าเดี้ียนเดีนเ อ๋อประมาณนั้น<ด>ก็ได้ได้ยาห้างกันไปเนาะก<ด>็อบอกได้ก็ได้เดี๋ยวก็เลยว่าตานคนจังไปเพื่อนะพายุงกันกับกคุ้มเหื่ลูกกุมเต้านะโดยไปยากันช้าบ่ายเนาะเลี้ยงลูกรัวยลับพังบ่อตอนนี้นะโยเลี้ยงลูกค,คนเดียวนะอบ่ได้กับพี่น้องเลยเป็น,นปแต่ชงสารทาั้งใหญ่พบนโยพี่น้องเลย เลี no liebe, emi, km, story, nice. ้ยงลูกโดยลำพังลูกจังหวะสี่คนพี่น้องว้าจิตต์ปดโพเนาะปวดแหละนี่ยังเสือผ่านอาแพ้นี่บ่อะนั่นเป็นว่าให้นะโดยมาข้ามเอามาให้เมื่อกินท่านที่ใหญ่จะดึงเป็นผากมาให้โดยโดยนี่แหละพี่น้องเลยอ่าก็คือเป็นเสือผ่านอาแพ้นี่บ่อะนั่นเ็นว่าให้นะอดมาเ้ามเอามาให้นี่พี่น้องเลยก็มีอย่างนี้นะนะเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเสือผ่ากับมีรองเท้ารองเท้าตัวเกิบนี่เนาะ มันเป็นเสื้อผ้าเด็กน้อยบ่หรือว่าอย่างไรของผู้ใหญ่น้ำแน่โดยโดยโดยพี่ดาพี่น้องไอ้ก็คือกล้องที่ว่าประตูไทยให้พี่ให้น้องได้เบิรงเมื่อกี้นี่ค่ะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยก็นี่ก็จะเป็นอ่าน่านจะเป็นเสื้อผ้าอ่ของผู้ใหญ่นาะว่าเราก็ได้เสื้อผ้าของผู้ใหญ่นี่อันนี้ก็สิเป็นของเด็กน้อยน้ำเน่เนาะที่ว่าเราก็ซับปั๊บคนกันไปพี่น้องเลยก็บสีพอดีเลยวะนี่เนาะทั้ง ก็ดีวัดมึงนู้นฮะลองลองลองเทพมึงนู้นฮะพอดีบ่ใส่ได้บ่ลองมึงนู้นฮะดึงดูตัวดีแล้วล่ะบานี้เนาะนี่ต่เสือบ่อนี่น่อยโดยโดยโดยทางประตูได้ไปครับเอาเมื่อเช้านี่ก็ยังไม่ได้แกะพี่น้องไงไปกับว่าวค้ำใส่ผู้ทองเพิ่นนั่นแหละก็คือนี่แหละมาพ่อมาแก้มาแล้วก็เป็น เป็นเสื้อผ้านี่นะพี่น้องเลยก็คือเกิบหรือว่ารองเท้านั่นแหละเนาะพี่น้องเลยก็มีจักคู่น่ะเก๋รองเท้ากันนะรองเท้ามีแมนเบิ่ดๆนะค่ะหกคู่หกคู่อ่าหคู่พี่น้องเลยก็คือพอได้เป็นเกิบนักเรียนใช่ไหมจักหน่ะบ่โอ๋อเป็นเกิบนักเรียนพี่น้องเลยก็ดีกันให้น้องให้นุ่งเป็นได้ใส่ไปท่มไปเยียนเนาะพี่น้องเลย ว่าแกกับีเนีน่หาเนาะเหานก็งนได้แต่ซื่เปรกเดียวเป็นรัวเนาะสีสภานกเรีเยนทุกคนกับวริมีไม่ใช่สุดสามที่ดีเหมือนใส่สืาธรรมดานะโดยอืมนี่แหะพี่น้องเกเสื้อผ่าเนาะก็ได้อยู่เนาะวเราก็ดีใจเพราะเป็นเราของไม่ดีใจเก่งีใจดีใจเนาะีัวเราก็ได้ ทางบรตทนก็ดีใจใน้ำเอื่อยเปินพี่น้องเลยขอบขขอขอบุญขอบคุณอา่าทางผู้ใหญ่จะดีบปนเนาะท <โด S 1> <ส>ี่เปิน<ด>มองเห็นทีนน่ว่า,าแล้วก็ได้ขอบคุณขอบคุณเจ้าเด้อคอยเจ้าจดีม่แหงคอยจังจะรวยเด้อโดยเพราะว่าเปิลเนี่ยเห็นตั้งก็กลัวเอ้ยเปินกะขาดได้สิ่งได้ย่างพี่น้องเลยเห็นเสื้อผ้านหน้าแพเนาะเข่าน้ำซ้ำปลาเพราะได้อยู่ได้กินอยู่วะ ดบปันไดเนาะหดยเพามันกหลายคนกินเนาะ12โดยโดยอ่าโตหลด้คนแท้เห็ดอ่าแต่ลนมือเห็ดเนีไปไปเห็ดนั่นควยผูกมันนั่นบ่โดยไม่ไม่ไปไม่มไป่หโยไอคู่มือบ่โดยจรงเยเป็นบามืหมไม่ได้ปบานนท่งกะายไม่นี้ก็เป็นซีนนั่นไลอยู่ซีนนีอ๋อปลูกนี่นีบ่น้ำมันซีนนีุ่ดน้ำกระจาย ไปไหนไปไนวระได้คุมตัวเ,เอ,อ,เนะองเ่ค่ะลกิ่อ่าโดยนะไปไม่ดนเนาะไปลูขไห่นะคนทอนแดงน่เปด้วยบาร่วยมาเป็นโรงเรียนเบิร์ได้ใช่ดยดยคุมหาด้วยกี่เมื่อหนึ่งได้จะคุมอันนี้ได้จะพันไปม่นั่นนะก็ได้ไเงินคือไปดนเไปจะเศร้าเนาะดะมงถึงเงิมาก็ได้เงินสี่สิบเอ็ดพันสี่สิบเอ็พันดวาน่ หนยอืโอ้ถือวว่ายได้หนิเนาะจะว่ายสร็อือบ่นอรทำบาราเจดีพี่น้องยเอ้าวาเลี้ยงลูกเนาะเออขาเลี้ยงลูกบอมมี่สุ้าเมนแล้วเนาะโดยโดยพวกแกบอหากับบ่มมีสุฮาม่ะเมนเมนเมูสเนาอยู่ในนี่เลยโดยเก่งเนาะบ่นอก็เนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเลยทำเวียพาแราเพชยาเนะมนเมนเมนเคยมีถามในเดิมบานนี้เคยแบบคิดสิแบบว่าอยากมีครอบครัวอีกบ่หดือาจังไดจะคิดอยู่เนะคิดบ่ โนดยียานแกเป็นห้างไอโลูกวดย้โดยโดนมีเอ้กินจได้ยโดต่างพกต่างยอเลยน้อว่าเอไปด้ะดเลยดโดยโดนอ่ผด้ว่าสิอยากอยู่ตัวคนเดียวดอกเนาะชิว่าแล้วก็ไหก็หายุวัดเถะเปิดใจนะชิว่าแล้วก็ไดนเนาะเปิดใจฮับอีกพี่น้องเยมีนะว่ล่ะแกย่าง ยังหาอยู่นะวันแรกแกนะอหาอยู่พี่น้องลยถูก่านวิธีเก่งทีรแพทยสิริมหันมัธเราเนะโยกันโมน่เลยว่าสาววงลยเอาเป็นเป็นไม่ห้างวิธีเนาะความคิดอืมความคิดเชื่อเอ้ยอาจจิยังมาบ่ถึงบ่จักกับูเหาะเห็นว่าก็ได้จะเฝ้า ปิดในนั่นอนาคตเจ้าของแต่ว่าเจ้าระกระไรพี่น้องเไงมึงทั้งลูกเปิ้ลกับไปดินไปหัวพี่น้องเไยก็จะเข็นลูกชายลูกชายหลานนั่นเนาะลูกชายเบ่นบ่ลูกชายเบ่นเลยชายเบ่นเลยบ่พี่น้องไงกระเด็นได้อยู่มันบ okay. like ่มีบ่ลูกชายก็ดีนะอเมนเมนเมนโอ้ยใหญ่เนาะไม่ว่าระกรเลี้ย่างกุ้หญ่ายระกรให้เพิ่นหาเอาเองซะเ่้าระกระไ้ เนาะเดี๋ยวใหญ่แล้วกันเดี๋ยวโตรอดเองอยู่หรอกเลี้ยงลำบากช่วงยังน้อยนี่แหละพี่น้องเองเออแมาหรือบนสแมาพี่ละมามามาบัดดีก้องนู้นนะมาบัดดีป้าลุงมึงด้วยบัดดีด้วยฮะสบายดีด้วยฮะดยชื่อว่าจังเด็ดนี่น่ะชื่อี่ไหนชื่ออย่างน้อชื่ออย่างก้องน้องนั่นบ่สอือดยแหละ ไปชัววะเออเนาะคนนั้นได้ค่ะคนที่ไหนคนที่สามมันมีสามซื้ออะไรเนาะหนึ่งพี่น้องเลยไปแต่แบ่งค์จำลูกเป็นก็ได้มาเตีอนพี่น้องเลยทางนอกเป็นนี่คือลูกลูกไซล่าเป็นบอลนี่เลยชามปีตายชามปีระเบ่เออนี่โอ้ยเดี๋ยวกะเดกะเริ่มบายกันแล้วเนาะเพิ่นกันเริ่มใหญ่ขึ้นมาโดยโดย ลมจำไปนองนไยโอ้ยเพื่อนจนสิปีนชิวแล้วกันเนาะอาทิตย์ต่อไปนอนไงวันเยอะเลยเดือนเลยกะคิดอยากมีไม่แต่เอ่ยกะอยู่เพียวเนาะเพมีของชั่วในจักรเหาจังไรนะจังไรอยู่ไปก่อนเนาะชิวแล้วกันได้อยู่ไปก่อนสามถึงสิบตาว่ายนะแมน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 เอ่ยกะคิดอยากไปหาเงินอยู่นะแต่ว่า ว่าจิตป้าลูกแม่กับแม่กมับเถ่าแก่แล้วน,นะนแม่แกเป็นเองเป็นหันมโดยกะเลยคิดน้อยคิดยั่เนาะกิดได้ปลอดภัยซะกิไปดภัยแต่ว่ายังมีทิ้นนะยังมีโอกาสโดยยังมีทิ้นนะก็มีทิ้นไจ้กับไปนะโดยเพือกับไปยังได้ครอบครัวของด้วยเนาะโดยทำยู่ไปซีจัไปกัมันยูได้นะได้แต่พอกินพอใไสหาเลี้ยงลูกได้พอได้ใสได้ซอยใสมือมือวันวันเนาะชิว่าเราก็ได้บามากิน,อ,น,น,นอย่างเด,ดีดยว เอามาคลายน้ำมก็กินน้ำมันะแต่มันมันโคตรเจ็บเลย,ยกยล็เลยอยากถอยแล้วม <c oughs> ันแดงอยากถอยแล้วเนาะไปหาไก่ด,ดีกวกาไปไก<อ>่เ<อ>นาะไปหาแถวโคกดงนะท้องฟ้าอย่างไปกะไปเดินเศร้ากะบเสริมพอดไปเท็จมงคลแล้วนะหมดแรงไหมอยู่บ้านเนาะเนี่ยเนาะเดี๋ยวดูมันเานาะจะว่านักอะไร ก็อาชีพหาสิเนาะคำบาฮาแบบบ่มีให้ดูอตสาห์สินเนาะบ่มีก็ใจก็เฉยโดยโดยจะไปคิดอย่างไดเนาะคำนี้ใหม่กันอืมอืมอืมบ่หวานเนาะบ่ได้ก็ได้ัวไปชางไหนจ้ะขอโทษเลยเนาะแต่งช่นกันทางประตูก็จะได้ขอตล่าก่อนได้แบ้เนาะเพราะว่ามีเวียกไปข้างหน้าอยู่นะก่อนนี

ลูกขึ้นมาหันหน้าใส่กล้องเก็บเสือเอาเฮ็ดยังได้เอาเฮ็ดยังได้เอาเฮ็ดยังได้เอาเออหนุบมือก่อนหนุบมือก่อนหนุบมือก่อนเดี๋ยวเออนั่งหนุบมือก่อนเอาเอาหนุบมือเอาเฮ็ดยังได้เฮ็ดยังได้ก่อนเอาหนุบมือก่อนเอหนุบมืออ่าขอบใจเลยแม่เอาว่โว้ยโอ้ยเนาะโอ้ยชื่อหนุ่มเนอะ พี่น้องไงค่อนข้างเซสิลมพี่น้องยมีละเ้อผ้าหน้าเป๊ะตัางประตูหน้แปลมื่อเศร้านี่แหะพี่น้องไยก็พอคำพันนี่แหละก็คือมีได้ลายยุพี่น้องไงสบายตั้งไงจะดีขปาดส่งมาให้พี่น้องไงอยู่บางไทยดนละพี่น้องแต่ังประตูก็ยินดีนะกับตังครอบครัวเอื้ยพันพี่น้องอ่า ที่พิ่นแนมเห็นพี่น้องเอ๋อจังจันเดี๋ยวน้ำกรตุ้นสิคอตัวลาก่อนเด้อบันนี้เด้อโดยโดยสบายดีด้วยสบายดีด้วยล่ะโดยเอาวละพี่น้องเอ้อนี่แหละคือเห็นนี่แบะพี่น้องเอ๋ทางครอบครัวของฮาเออของเพิ่นกา ค่อนข้างสี่ลำบากทุกยากพอสมควรพี่น้องเลยลูกทั้งพี่ทัท้ันอยู่ซี่คนพี่น้องเรียกผู้เดียวพี่น้องเลยโดยลาพังะนะี่แหละพี่น้องเลยแต่เมือกอไปอเฮ็ดผูกมัดนีนะ่แหละพี่น้องเลยไปเฮ็ดกันคู่หรือว่าสิไว้เตี่ยวไม่ผูกมัดนี่แหละก็คือไปรับจ้างเพื่อนพี่น้องเลย เก็ีนใจเพันยุบพี่น้องเลยพี่น้องเลยทั้งนี้ทั้งนั้นกับวัตถุน์กับได้มอบเครื่องของกับเป๋าคำไแล้วเป็นที่เทียบห้อยแล้วนบบพี่น้องเลยก็คืออยู่ในแก๊ตนะกับจเป็นเสื้อผ้าหน้าแพ้เป็นเกิอบหรือว่ารองเท้านั่นแหละพี่น้องเลยกับเดินกับทางวัตถุนกับขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เศรษฐีอยู่ฟังไถ่พี่น้องพี่น้องเลยคือผู้ใหญ่ใจด yeah. ีทางกระเป๋านั Won ่นะ ขอตูนกะไี on ่มีโอกาสให้มากระบวคำนี Mason, hungry, thumb, ่ะมามอบเครื่องมอบของให้เพิ่นนอพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณในรายเด้อทางพ่อให้มาสำได้ครับคืนไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อให้ครอบครัวของพ่ออยู่ดีมีแฮ้งอยู่เย็นเป็นชุกเนาะพี่น้องเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ตั้งมาตูนกะขอโตูนาพี่ล้าน้องไปเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเลยพ่อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ขอตูนขอกล่าข้าว่า